3 4 5
มันเต็มถุงยอดบ่
คือโฟคือโฟ
ได้ไปเอาดีๆเด้อมัดไว้อย่าให้มันออก
เอาหมอยบ่
เมาฉ่ำยำบันเทิง
3 4 5
มันเต็มถุงยอดบ่
คือโฟคือโฟ
ได้ไปเอาดีๆเด้อมัดไว้อย่าให้มันออก
เอาหมอยบ่
เอาแถมเนี่ยแถมเนี่ย
เอาไปสิเอาไปเฮ็ดหยังเอาอย่าเฮ็ดจังซั่น เอาโอ้ย เอา มัดดีๆอย่าให้มันฟิว อย่าให้มันฟิวเด้อ ยาย คอยสิบอกเด้อ
บอกแล้วเนี่ย
เจ้าห้ามให้มันแตกเป็นเด็ดขาด
บอกแล้วเนี่ยจะแก่กลางทางเด้อ
คันมันฟิวแม่แต่นิดเดียวซุ่มมูนี่ได้เมียเบิดเลยทันทีตอนนี้ เจ้าสังเกตผู้สนับสนุนปีนี้บ่ น้ำปลาร้าสิริพรรสแซ่บเจ้าหู้บ่เป็นหยังคือได้สนับสนุน
เป็นอย่าง
หี แล้วเหม็นคือปลาแดก
เราเลยมือนี่บ่เครียด
เอาว่าจังไหนกับบ่เชียร์
มือนี่บ่จังได๋คือบ่เครียดดึงมีความสุข
เออก็ดีแต่ว่า
มาหาพี่หาน้องมือนี่บ่ว่าจะเป็นบ่ครับภาษาบ่ครับไม่ได้ไม่ได้ที่ไม่มาตอนนี้น้องทุกคนไม่น้องทุกคนไม่ได้ไม่เป็นที่มาจากพี่น้องทุกคนพี่น้องเขาไปเลยบ่ว่าจะเป็นน้องพี่น้องนั่งฟังน้องฟังน้องบ่ได้ดูไม่เป็นที่จะได้ดิ
เออ เอาเบ้าน้ำก้นจะไปเฝ้าไปฟังกว่านั้นแม่เห็นว่ากระได
ยังไงจ๊ะ
ว่าซาซาเนี่ยอยู่น้ำพี่น้องฮอดตีสองเมื่อนี้นะ
เอาแต่ชาติ
เอาซาซากับพ่อยังไปเบ้าเร็วปานนั้น
กับบ่หวานเนาะ
เออ
แก มือนี่
โอ้ยมาสั่งยังไงกูเห็นหน่อยแท้เนาะ เอาพอดีพอดี
เอาพอดีฝากตอนพี่น้องนั่นหนาเวทีประวัติสิเป็นผลงานเพลงสาวผลงานเพลงเรื่องลูกทุ่งวาไรตี้เอามาฝากตอนพี่น้องไม่ภาษาลีมาหาพี่หาน้องมือนี้ยังมีผลงานเพลงเพื่อชีวิต พัชรีสวัสดีค่ะ ไม่พัชรีสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ
เฮ้ย 3 4 5
มันเต็มถุงยอดบ่ล่ะ
คือพี่โฟคือพี่โฟ
ได้ไปเอาดีๆเด้อมัดไว้ใหญ่มันออก
เอาหมอยบ่
เอาแถมเนี่ยแถมเนี่ย
เอาไปเอาไปเฮ็ดอย่างเอาอย่าเฮ็ดจังซั่น เอาโอ้ย เอา มัดดีๆใหญ่มันฟิว ใหญ่มันฟิวเด้อ ใหญ่
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 21 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ คุณผู้ชมสามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ